生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王，这一世我爱的好伤、啊，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为。 这江山为你卸铠甲，愿牵你的手，陪你到青丝变白发。 อย่างเดียดก่อนสิข้าวมทีหลังน่าโมจริงๆอ่ะไม่มีข้าวจะขายอยู่แล้วยังจะขึ้นราคาอีกข้าว่าจะซื้อของไปฝากชาวบ้านกับผู้เด็กๆซะหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ซื้อข้าวยังยากเลย่หอย่างเฟิร์งจะพาฉังเซี่ยไปหาอะไรดื่มที่ร้านน้ำชาข้างๆนี่ก่อนข้าเพิ่งนึกอะไรขึ้นได้เสร็จแล้วจะไปหาพวกเจ้า ออเได้ข้าด้วยคนถือประจานข้าด้วยช่างเสี้ยวเราไปร้านน้ำชากันนะขับไปรอเจ้าที่ร้านนะไม่ได้เลยแก่งหยุไมี๋ต่าเงินด้วยไม่ได้เลยจะให้รอไปถึงไหนเนี่เร็วสิรบกวนช่างข้าวข้าครึ่งกระสอบสิแผลๆไปนะตำลึงพอ ขาวสองตำลึงเลยนะขอบคุณขอบคุณข้าอบขสอขอบคุณนะขอบแสอสขอบคุณขอบคุณมีเงินมแค่ขาด้วยสหูหยินต้องการซื้อข้าวหรือเปล่ากระสอบนี้ข้าวใหม่กระสอบละสองร้ข้าหักทูกันหน่อยนะกระสอบละร้อสนใจแบบไหนดี แม่หินข้าแนะนำมาซื้อไปเยอะๆหน่อยไปนตัวด้วยที่บ้านเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ร้านเราไม่มีข้าวขายเลยสักสอบเดียวติดต่อเขาทั้งหลายเดือนนะเกิดปัญหาไม่มีข้าวกินอยู่ๆก็มีข้าวส่งมาราคาแพงสักหน่อยนะนะว่อนถ้าไม่ตระหวนพวกเราเป็นร้านขายข้าวเล็กๆค้าขายคนกันเองไม่ได้บอกผ่านถ้าสบายใจได้ข้าวพวกนี้มาจากที่ไหน ที่ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้แต่ว่าอยู่ๆก็มีข้าวส่งมาเราถ้าคิดว่าราคาแพงไปอีกสองวันค่อยมาซื้อใหม่ก็ได้นะจะว่าไมปมว่น่าแปลกก่อนหน้านี้สองวันมีขบวนพ่อค้าท่าจีนโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้พวกเขาขนสบียงร้อยกว่าคันรถมุ่งหน้าไปทางเมืองเย็ยนหลินเนี่ยระหว่างทางแจกจ่ายสเบียงชาวบ้านในตำบลเล็กๆแล้วก็ได้ยินมาว่าราคาที่พวกเขาปล่อยสเบียงต่ำกว่าราคาที่เก็บเกี่ยวข้าวได้เมื่อปีที่แล้วสิ่กัน เออคำว่าราคาข้าวจะต้องลดลงอีกแน่ไม่แน่วันอีกสองวันแล้วเราจะซื้อข้าวราคาถูกพวกนั้นได้ใช่ป่ะคำพูดถูกไหมขบวนพ่อค้าตาจิ้นเออใช่ขบวนพ่อค้าตาจิ้นไงไปไปน่อยเนี่ยขูดกลางแตกแล้วพ่อแก่แค่ต้องการเท่านี้ก่อ็ได้ได้กระสอบหนึ่ง ัขาดผ้าสองหลาของเมียอาหันแล้วก็หนังสือของเจ๋อยิ่นนิดหน่อยอืมแล้วก็พิงทิงพิงทิง,ทงจะรู้สึกว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่นี้มันน่าเบื่อมากใช่หรือเปล่าทำไมจะถามแบบนี้ล่ะก็ช่วงนี้ข้าเห็นเจ้าเหมื่อลอยอยู่บ่อย มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายใจของเจ้าไม่สงบแล้วใช่ไหมคำว่าวันนี้จะไม่ได้อยากออกมาซื้อของอะไรหรอกพอเจ้าได้ยินเว่ยถิงบอกว่าอยู่ๆก็มีข้าวขายที่ตลาดเจ้าก็เลยอยากมาดูใช่ไหมหากไม่ใช่เพราะข้ากับฉางเซี่ยวติดตามเจ้ามาด้วยเจ้าก็คงเดินสำรวจไปทั่วตลาดนี้เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้น พิงถิงถ้ารู้ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะทำอะไรเจ้ายังเป็นปายพิงถิงคนเดิมเสมอไม่เรื่องอะไรผ่านสายตาของเจ้าสงสัยพิงนิดเดียวก็จะต้องสอหาสาเหตุมาให้ได้จากเมล็ดข้าวเล็กๆก,ก็มองเป็นเรื่องใหญ่ได้แต่ว่าพิงถิงขารู้สึกกลัวมากและทำใจไม่ได้ ข้ากลัวว่าชีวิตของพวกเราต้องวุ่นวายอีกครั้งข้าทนไม่ได้ที่จะเห็นเจ้าจากไปพิงทิงเจ้ารู้หรือเปล่าทุกครั้งที่เจ้านั่งคิดอะไรคนเดียวที่หน้าต่างนะข้ามักจะรู้สึกเช่นนี้เสมอข้ากลัวว่าเจ้าจะจากข้าไปอีกและเหตุการณ์ทั้งหมดจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จางฟเฟิ่มข้าก็เหมือนกับเจ้าข้าชอบชีวิตตอนนี้มากชอบป่าบยวของเรามากชอบเล่นกับพวกเด็กๆอาจเป็นเพราะช่วงนี้มีเรื่องให้ข้ากังวลก็เลยเหม่อลอยไปบ้างแต่ข้ารับปากเจ้าข้าจะพยายามไม่คิดถึงเรื่องพวกนั้นอีกข้าจะใช้ชีวิตอิสระอยู่กับเจ้าไปตลอดดีไหมอืม <laughs> เออแล้ว ร้านขายข้าวเมื่อกี้เจ้าได้ข่าวอะไรมาบ้างหรือเปล่าเจ้าอยากรู้จริงๆเหรอเจ้าอยากรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าคิดว่าข้าไม่สนใจเรื่องชาวโลกบ้างเลยแล้วยังไงดูถูกกันเกินไปแล้วนะก่อนหน้านี้ไม่ขี่ดีไม่มีข้าวจะขายแต่ข้าวในตลาดตอนนี้ก็โผล่มาอย่างแปลกะวลา ข้าตรวจดูอย่างละเอียดแล้วข้าวทั้งหมดไม่ใช่ข้าวใหม่แต่เป็นข้าวเก่าที่ตุนไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็นํามาขายในราคาสูงทั้งหมดนี้ตั้งใจทําให้จิน้นปลายต้องวุ่นวายข้าคิดว่าเพอร์เสียจะต้องเป็นคนปล่อยข้าวพวกนี้แน่ข้ารู้ว่าสองปีมานี้ปลายหลันแข็งแกร่งขึ้นมากแต่ไม่คิดว่าเหอเสียจะเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้ใช่แล้วเขาหวังครองใต้ล่า เรื่องทั้งหมดเขาวางแผนเอาไว้แล้วใต้ราแห่งนี้ไม่มีใครต้านทานเขาได้เลยเหรอนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญเุาแก่ร้านข้าวบอกเขาว่ามีขบวนพ่อค้าต้าจินปล่อยข้าวต่ำกว่าราคาทุนเกิดเหตุการณ์ตรงกันข้ามในราบแบบนี้ดูเหมือนว่าคนคนนั้นจะคาดการได้ว่าเฮอร์เสจะกักตุนสเสบียงของต้าจินก็เลยเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ไม่อย่างนั้นตอนนี้ก็ไม่มีเสบียงมากมายบรรเทาทุกข์ของพวงชนข้าคิดว่าเขาคนนั้นเอ้าแยกแล้วช่างเซี่ยวล่ะเอ้อช่างเซี่ยวช่างเซี่ยวทำไงดีล่ะแยกกันตามหาได้ได้ช่างเซี่ยวช่างเซี่ยวช่างเซี่ยวเห็นเด็กผู้หญิงตัสุงประบานนี้บ้างหรือเปล่าางเไี่ยวเี่ยวางเหี่ยว ฉัะนี่เห็นเด็กเหเด็กผู้ชายป้ะไหมเห็นเด็กผู้ชายบ้าะไหมตัวเล็กๆอ่ะอย่ามาถามอย่าไปครบเราเร็วเข้าเร็วๆเด็กเร่งมืหน่อยดีนะเ้น่นลึกเร็วข่ามาที่นี่ทุกครั้งเจอแต่บันดังเย็นสิบสามในที่สุด ครั้งนี้ก็ได้พบทาแกตรงสักทีก่อนหน้านี้ข้าค่อนข้างยุ่งก็เลยไม่ได้ต้อนรับท่านข่านจีได้เปรดอภัยด้วยนี่มีคนเอนทาคข้าอยู่หรือเปล่านะทำรู้ท่านข่านจีนี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ตวแกตรงมอบให้ท่านนะคะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะมานัังยี่สิบสามต้อนรับข้าอย่างดีข้ารู้สึกประทับใจมากเลย เท่าแกตรงเรามาคุยกันต่อดีไหมเนื่องจากเส้นทางการค้าถูกปิดพ่อค้านอกดานก็ไม่กล้าสั่งสินค้าจำนวนมากแม้กระทั่งกดราคาให้ต่ำลงมาอีกด้วยสิบสาม เชื่อท่านคานาจีถ้ามีแผนการแบบนี้ข้าคิดว่าจะเปิดเส้นทางหย่งชา้าการค้าเส้นใหม่จะได้หลีกเลี่ยงความไม่สงบและด่านทางเหนือออกสู่นอกด่านได้เอ้าแก่ตง้งสมเป็นพ่อค้าอันดับหนึ่งของจิ้นป่ายสติปัญญาของท่านเหนือชั้นเกินมนุษย์จริงๆท่านคานจีชมเกินไปแล้วที่จริงข้าคิดว่าหากเส้นทางนี้ เปิดให้ขบวนพ่อค้ามารวมตัวก,กันได้จริงข้าเชื่อว่าเพียงไม่กี่ปีที่แห่งนี้จะพัฒนาเป็นตลาดใหญ่ได้เลยสินค้าหมุนเวียนลรอบเมืองน,นี้ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่หากต่อไปเราจะไปใช้ชีวิตกันอย่างสันโดษแล้วก็จะต้องเลือกไปอยู่บนเขาแห่งนี้ทำไมละ่ะดูนี่สิด้านบนผ่านเหลียงด้านล่างผ่านจิน้นซ้ายเข้าป่ายหลันขวาออกไปนอกด้าน อีกอย่างหนึง่งด้านข้างของหุบเขานี้เป็นแหล่งต้นน้ำเว้สวยสุยได้ยินว่ามีขบวนพ่อค้าจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ที่เมืองเล็กๆนี้แล้วข้าเชื่อว่าในเวลาไม่กี่ปีที่นี่จะกลายเป็นตลาดการค้าแห่งใหญ่ไม่เร็วเลยถ้าเช่นนั้นเราควรจะวางแผนต่อแล้วล่ะฟังข้าอยู่หรือเปล่าเนี่ยตกลงท่านจะวางแผนหรือเปล่าเชื่อว่ายังไงข้ากว่าอย่างนั้น ถ้าแล้วแต่เจ้าเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีบ้านของเราจะอยู่ที่ไหนนะ เกียวยืดไปที่ที่ปลอดภัยข้าเกรงว่าเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์สถานหมู่โอยเด็กคนนี้น่ารักจริงๆเลยมาจากไหนเนี่ยเออดูเหมือนว่าจะหลงทางมานะออมงยิส่อบสานางยี่สิบสาม เจ้าชื่ออะไรเหรอ,อมแม่ของเจ้าล่ะถ้าอย่างนั้นไปกับข้าก่อนข้าจะช่วยเจ้าตามหาแม่ของเจ้าดีไหมม,ม,ม,มารอกพวกเราซ่อมถนนเ้นี้เสซสก่อน ท่านก็จะได้พาหูหยีสิบสามไปท่องเที่ยวนอกด่านบ้างสุราและความงามที่นอกด่านของข้าดะไม่ได้ด้อยไปกว่าที่นี่เลยได้อย <laughs> ในท่านข่านจีขอบคุณสำหรับน้ำใจของท่านนะ <laughs> ี่เพียงแต่เรื่องนี้ต้องให้ทุกแก่ตตงเป็นคนตัดสินใจ <laughs> เข้าไปที่ไหน <laughs> เขาก็ไปที่นั่น <laughs> ทุกแก่ตรง ท่านกับฮุยสิบสามเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากดูสิลูกของท่านก็น่ารักเช่นกันอเออ <laughs> แกต่ตรงเมื่อไหร่เราจะแต่งงาน,นกันสักทีล่ะสิบสามเลิกล้อเล่นได้แล้วแล้วเด็กคนนีม้มาจากไหนน <laughs> ี่เป็นเจตนารมของท่านขานจีแล้วก็สนองความต้องการของเขาหน่อยสินั่นน่ะสิสิบสามหยุดได้แล้วท้าแกต่ตรงท่านไม่รู้สึกวันไหวบ้างเลยเหรอมานาันอังเจีนสิบสามนั่เป็นเขาฉลาดด่งดังไปทั่วตายล่ะ หากนางมีใจให้ข้าแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ก็จะรีบนำขบวนอูดหนึ่งหมื่นตัวมาสู่ขอนางที่นี่เลยท่านข่านจีนี่ท่านพูดเองนะหากท่านจูออูดมาที่นี่หนึ่งหมื่นตัวจริงๆเขาก็จะไปกับท่านนะแม่นางสิบสามมีผู้หญิงมาตามหาเด็กครับท่านข่านจีก็ขอตัวก่อนนะไป เซี่ยวขอบคุณแม่นางมากลูกข้าวิ่งสนทำให้ท่านต้องลำบากผู้หญิงไม่ต้องเกรงใจไปเอาผลไม้มาสองถาดซออิไม่ต้องลำบากหลอกลูกข้าวิ่งสนนี่ก็เสียเวลาไปมากแล้วที่บ้านยังมีคนรอพวกเราอยู่ครั้งหน้าเราจะแวะมาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอตัวก่อนน้เด็กคนนี้น่ารักมากผู้หญิงก็ดูไม่ธรรมดา เข้ามาในที่แบบนี้ไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลยจอมยุทธหญิงในสมัยโบราณก็มาจากที่แบบนี้ทั้งนั้นจอมยุทธหญิงเช่นแม่นางหน้าเรื่มใสย,ยิ่งนะัก <c oughs> กลิ่นบ๊วยหอมตัวหูยินขาไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาไม่แปลกที่เล้าบ้วยของหูยินพิเศษกว่าของที่อื่นแ <c oughs> ม่นางสิบสามสายตาแหลมคมนะัก ยังทราบได้ยังไงว่าคาเป็นใครหแหวนหยกมังกรบนมือของท่านไปสมบัติล้ำค่ามาจากนอกดานสตรีธรรมดาไม่อาจครอบครองได้ชุดผ้าไหมบนตัวท่านปักเลื่อมสีทองในหอเจียวเยี่ยนนี้เนื่องจากแม่นางเยี่ยน13าผู้โด่งดังไปทั่วเมืองแล้วจะมีใครที่สง่างามเช่นนี้ได้หอเจียวเยี่ยนต้อนรับไม่ดีครั้งก่อนต้องให้ม่นางรอยอยู่ด้านนอก เพื่อนสองคนขอท่านที่มาส่งเล่ามีเรื่ติดค้างข้าอยู่หลังจากนั้นก็ไม่เห็นมาที่นี่อีกเลยนะ,ะผู้กล้าในยุคสงครามเพื่อนของข้าทั้งสองก่อเรื่องที่หอเจียวเยี่ยนต้องขอโทษแม่นางด้วยฟังสำเนียงของแม่นางถ้าเป็นคนแควนจิ้นใช่ไหมข้าได้ยินมาว่า มีกระบวนพ่อค้าลึกลับจากต้าจิ้นปล่อยข้าวในราคาต่ำกว่าทุนเพื่อปรับสมดุลราคาข้าวกำลังของหอเจียเยี่ยนประกอบกับเหตุการณ์ที่เพื่อนข้าพบเห็นข้ากล้าเดิมพันว่ากระบวนพ่อค้าลึกลับที่ว่าต้องเกี่ยวข้องกับหอเจียเยี่ยนเป็นแน่หากเป็นเช่นนี้ที่นี่เป็นผู้มีบุญคุณต่อต้าจิ้นมากข้ากับเพื่อนของข้า เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายในยุคสงครามแบบนี้แม่นางสิบสามไม่ต้องระแวงพวกเราแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราพบเห็นที่หอเจียวเยี่ยนมีแต่เพียงความเลื่อมใสไม่คิดจะแพ่่งพลาให้คนนอกจริงดังคาดผู้มีปัญญามักชอบอยู่สันโดษผู้หญิงมีจิตใจดีเพียงแต่้าจะเชื่อได้ย่างไงว่าท่านจะไม่เป็นภัยต่อหอเจียวเยี่ยนล่ะ ข้าเป็นแม่คนหวังเพียงจะปกป้องลูกให้ปลอดภัยในยุคสงครามเรื่องใดที่สามารถไปอันตรายต่อลูกของข้าได้ข้าจะไม่เกี่ยวข้องหากมีวันหนึ่งแม่นางสิบสามได้เป็นแม่คนจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีข้าขอตัวก่อน ในท่านขานจีเชิญต่อแก่ตรงขอบคุณมากนะ <laughs> แล้วเจอกันสิ <laughs> บสามจะเป็นอะไรข้าพบสตรีไม่ธรรมาดาคนหนึ่ง ยังไงเหรอไหนเล่าให้ข้าฟังซิเห็นเด็กผู้ชายสุประบานี้บ้างหรือเปล่าโอ้ตายแล้วเออพี่ชายเห็นเด็กผันมาตั้งร้างเลยจังเซี่ยวโอ้พพิงทิงอ้อพิงทิงโอ้ยจังเซี่ยว ที่สุดก็จะเข้าใจหายทับแย่ฮไม่มีอะไรแล้วกลับบันเทึกโอ้ยที่หลังเนี่ยอย่าวิ่งซสอ,อีกนะได้ยินหรอือเปล่าอไปไปกันแล้วกลับบ้านกันกลับเถอะ ่านลูกคเธอตอนนี้ท่าจิ๋นอยู่ในห้องเวลาหน้าสิวหน้าขวานแม้หอยเยียวยืนดิมีสเสบียงจำนวนมากมาไปก่อทัาตทหารแต่ประชาชนท่าจิตต้องออกสั่นฝันหายบ้านเมืองสรรั่นคลอนสเสบียงผู้นี้มันทอได้เพียงความอดอยากของทาหารและชาวบ้านเท่านั้นแต่ไม่อาจรักษาจิตใจของพวกเขาได้สิ่งเดียวที่จะเยียวยาพวกเขาได้ ต้องทำให้พวกเขามีความหวังว่าทัพจินจะนำชัยชนะมาได้อีกครั้งให้พวกเขาได้เห็นว่า้าจินน่จะกลับมาลุ่งเรืองได้ใหม่เราต้องทำให้แขวนจินกลับมาลุ่งเรืองอีกครั้งพวกเราจะทำตามคำสั่งเท่า,าแก่ตงเคชาแดนปลายเหลียงนี้พระเจ้าคุณจินเป็นอย่างดีถ้าอยากให้พวกเจ้าผลเสบียงทั้งหมดไปส่ที่เมืองเยี่ยนหลิน แต่ก่อนที่สเสบียงเหล่านี้จะถูกส่งไปถึงกองทัพจิตนที่ค่ายของแม่ทัพเฉินโมระหว่างทางจะต้องให้ชาวบ้านเห็นว่าตาจินยังมีสเสบียงเหลืออยู่ยังมีกําลังที่จะทําสึกได้รวมถึงต้องรับรองได้ว่าสเสบียงมีเพียงพอที่จะประเทาทุกูพประสบภัยได้ทั้งหมดนี้พระเจ้าจะต้องระมัดระวังให้มาก แม่ทัพเฉินโหมกำลังเดินทางทัพหนุนต้าจิ้นจะมาถึงที่นี่ในอีกไม่ช้าเราต้องตั้งฐานทัพให้มัน่นบุกโจมตีเมืองเยี่ยนหลินก่อนไม่ทราบว่าแม่ทัพท่านใดสมัครใจที่จะนำทัพเดินศึกในครั้งนี้บ้างไหมอันตีไม่ ท,ท่านแม่ทัพข้าจะดีนำทัพบ,บุกโจมตีเมืองเยี่ยนหลินเองเจ้าทราบหรือไม่ว่าองครักษุ้มการเมืองเยี่ยนหลินเป็นใครข้าได้สืบมาอย่างละเอียดแล้วเขาคือหลวสร้างเคยเป็นผู้ตัดบัคบัญชาของฉ่เปยเจียาาท่านแม่ทัพวางใจได้ทัพยงเซียวของข้ามีจำนวนมากกว่าทหารคุ้มการเมืองเยี่ยนหลินหนึ่งเท่าต้องยึดเมืองมาได้อย่างแน่นอน <c oughs> ดี ถ้าอย่างนั้นแค่จะรอฉลองชชนะของเจ้าอยู่ที่นี่เธอเสียาคาแทนต่อสกุลกุ้ยของเรานราชสำนักเขาอาจจะกลัวข้าเขาไม่กล้าทำอะไรพวกเราสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็มีตราพยักอยู่ในมือเจ้าก,ก็ต้องทำตามคำสั่งของเขาดังนั้นจะต้องระวังให้มากและกำชับอารมณอของเจ้าดีว่าอย่าดื่มเหล้าไปนั่นขาดแต่วังไว้เป็นดีที่สุดครับท่านพ่อลูกเข้าใจแล้วอืม ท่านม่ทัพข้าจะดีนำทัพบ,บุกโจมตีเมืองเยี่ยนลิ้นแต่ข้ามีเรื่องหนึ่งขอร้องหน่อยเรื่องขอร้องเหรอว่ามาสิเรื่องอะไร